สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเกมก็ปิดเซิร์ฟเฉพาะกิจไปนะครับ ตอน แปดโมงเช้าถึง สิบโมงเช้านะครับ ซึ่งเวลาเกมปิดแบบนี้มันเป็นนอกกำหนดการอ่ะซึ่งส่วนใหญ่ผู้เล่นก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าอะไรจะมาตอนไหน ซึ่งถ้าเกิดเกมปิดเซิร์ฟแบบนี้เนี่ยแล้วนอกกำหนดการนะครับ อันนี้คือแน่นอนที่สุดเลยนะครับ ยิ่งประกาศเขียนว่าเพิ่มเนื้อหาใหม่เนี่ยขายแพ็คใหม่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อันนี้เห็นเพื่อนๆถามเข้ามานะครับ คือขายแพ็คแน่ๆแหละ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะขายอ่าแพ็คอะไรนะครับ อ่ะโอเค ได้ตั๋วกาชามาห้าใบด้วยนะ เอาไปเตรียมพร้อมครับ หรือว่าเอ่อเปิดตู้แสงทิ้งท้ายนะครับ หรือว่าจะรอเปิดตู้มืดอ่ะตู้มืดนะ มาวันพรุ่งนี้ครับ สิบโมงเช้าครับ รอเปิดพร้อมกันเลยของผมนี่เปิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เออนะครับ เห็นโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะกี่ตัว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็สิบตัวเหรอ โอ้โห มันจะขายราคาเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูนิดนึง เพราะว่าแพ็คนี้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะต้องมีโอกาสโดนมากๆ เพราะว่าถ้าสมมติพรุ่งนี้เนี่ยไอดีหลักผมเปิดกาชาแล้วผมได้ตัวกลับป่าเนี่ยแพ็คเนี้ยผมน่าจะต้องซื้อ เรียกได้ว่าจำเป็นต้องซื้อ เพราะตอนนี้ผมมีกบม่วงอยู่น่าจะประมาณ อ่าแปดตัว น่าจะประมาณนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวไปหาเพิ่มเติมเอานะครับ คือมีความจำเป็นมากๆครับอ่ะส่วนตู้นี้เนี่ย มีเพื่อนๆถามมาว่าทำไมมันถึงมีไอตัว Ranger ตัวใหม่ของปีใหม่สองตัวนะครับ จริงๆโดยปกติเนี่ยพวกตู้เก่าอ่ะจะไม่ค่อยมี Ranger ตัวใหม่ คนก็เลยถามมาว่าแล้ววันพรุ่งนี้ตู้มืดเนี่ยจะมีตัวม้ากันบินอยู่ในตู้นั้นไหม ผมคิดว่าไม่น่าจะมี โดยปกติมันไม่มีอ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูนิดนึงก่อน อ่ะเดี๋ยวผมขอดูตู้นิดนึงนะ คือด้วยตู้นี้เนี่ยมันสามารถเปิดแล้วก็ได้ Ranger ตัวของปีใหม่ด้วย ซึ่งผมจำได้ว่าปกติมันจะไม่มี Ranger ตัวใหม่ในตู้เก่าพวกนี้นะ อ่าแต่ว่าอันนี้คือเขาใส่เอาไว้ใน raid ด้วยนะครับ อันนี้นะเขาใส่นะมูลขี้เซาครับ มูลขี้เซาสลืมทะลือครับ โคนี่อ่าเดี๋ยวก่อนนะ มูลขี้เซาโอเค ทั้งมูลทั้งซัลลี่เขาใส่มา แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ตัว การบินตัวใหม่เข้ามานะครับ คนก็เลยถามว่าพรุ่งนี้จะมีไหมผมคิดว่าไม่น่าจะมี เพราะว่ามันเหมือนเป็นตู้พิเศษ คือการใส่เอ Ranger ตัวใหม่ในตู้พิกอัพอันนี้ผมว่ามันก็แปลกแล้ว โดยปกติผมจำได้ว่ามันไม่น่าจะมี แล้วก็คือเกมก็น่าจะรู้แหละว่าคนไม่ค่อยอยากเปิดหรอกไอตัวใหม่ที่มันแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เลยบอกว่าเอามายัดตู้ไป คนจะได้แบบว่า เออเหมือนอยากเปิดมากขึ้นน่ะ เพราะว่าแบบเปิดปุ๊บเนี่ยมันอาจจะได้ตัว buff คะแนนวิ่ง แต่อันนี้ด่านวิ่งจบไปเรียบร้อยแล้ว อันฉะนั้นนะวันพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูด้วยกัน แต่ผมคิดว่าไม่น่ามีนะ ไม่ไม่น่ามีตัวของไอ้เจ้าโคนี่ม้าลมกด เพราะว่ามันเป็น เหมือนเป็นตู้รอบพิเศษมันก็เลยน่าจะต้องแยกกันอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูแล้วกันง่ายๆเดี๋ยวพอตู้อ่ารวมมืดมาก็ไปดู rate แล้วกันนะครับว่ามันมี Ranger ตัวไหนซึ่งถ้าเกิดเขาใส่ไว้แสดงว่ามันมีอยู่นะอ่าเพราะบอกไว้แล้วครับเรื่องของการจัด rate การวางอะไรพวกนี้เกมจะค่อนข้างแม่นยำมากถ้าพลาดปุ๊บมีการคืนอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมเช็คนิดนึงเพราะว่าผมน่าจะต้องจัดแพ็ค แน่ๆแหละถ้าเปิดได้นะอ่ะมีแปดตัวจริงๆด้วยถ้าสมมติผมเปิดได้ มูลกับป่าวันพรุ่งนี้โอ้โห แพงอ่ะ แพงเกินแพงเกิน แพงเกินยังไงดีอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุ้นก่อนว่าผมจะเปิดได้มูลกับป่าหรือเปล่านะครับอ่ะวันเสาร์นี้นะครับโปรโมทล่วงหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะวันเสาร์นี้เสาร์ที่สิบเจ็ดใครว่างนะหรือว่าอยู่บริเวณนั้นเดินทางสะดวกเดินทางได้ครับก็ไปเจอกันที่ศูนย์การค้าเมกะบางนาครับคือจริงๆเป็นงานครบรอบสิบสามปีของลายเกมนะคือเขารวมทั้งหมดของลายเกมเลยนะครับอ่ะใครแบบว่าอยากจะรู้ว่าเฮ้ยทำไมเกม LINE Rangers จะอยู่นานไหมเกมไหนเกมดังไปดูลองไปดูแล้วเดี๋ยวเราจะรู้เองเราจะได้หยุดคำถามที่ว่าเกมจะเจ๊งไหมเกมจะปิดไหมนะครับคือเขามีกิจกรรมตรงนี้อยู่เรื่อยๆนะซึ่งก็จะมีหลักๆของเกมเศรษฐีอย่างที่บอกว่าเกมเดอะแบกของเกม Ranger เนี่ยของของลายเกมมีสองเกมก็คือเกมเศรษฐีกับเกม Ranger อันนี้คือตีคู่กันเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็โปรโมทแล้วก็น่าจะมีการเตรียมเปิดตัว เกม LINE Get Rich Go เป็นเกมเศรษฐีแหละเป็นเวอร์ชันใหม่หรืออะไรไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะก็ลองไปดูกันได้นะครับแล้วก็แน่นอนการแข่งขัน The First Crown Tournament ครับก็จะเป็นรอบชิงและทีม เอ บี ซี ดี นะครับซึ่งพอจบการแข่งขันปุ๊บเนี่ยจะมีแมตช์การแข่งขันพิเศษก็คือเขาจะให้ mentor เนี่ยทีม เอ บี ซี ดี เนี่ยมาเจอกันเองเป็นการแข่งแบบแมตช์พิเศษ showcase ครับการจัดเนี่ยก็เหมือนเดิมบุกห้าป้องกันห้าแต่ว่าใช้โคโลโบเรนเจอร์ได้แล้วทีมงานเขาบอกว่าให้ใช้ ไอ ดี ของ mentor เองโอ้จบปึ้งเลย แล้วผมจะไปสู้ใครได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูกันนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมขอรับเพื่อนนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการแข่งขันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไล่ดูนิดนึงเอาโอเคนิจิ add มาเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกัน คือน่าจะเป็น A เจอ B คือผมมาไปเจอบิ๊กกุ๊กกุ๊กก่อน คือตอนแรกผมแบบว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้ผมแพ้อยู่แล้วนะ แต่ว่ามันเป็นแมตช์ showcase ผมก็เลยว่าอ่ะไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ ซึ่งลุงยุทธรู้กันอยู่แล้ว ใครจะไปสู้ลุงยุทธได้ แต่ลุงยุทธบอกว่าเดี๋ยวจะพยายามจัดทีมออมๆให้ หรืออาจจะแบบลดจำนวนตัวให้ เพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าทีมลุงยุทธคือแน่นเอียดทุกอย่างเลยคือทีมคนเติมเจ็ดหลักนะครับ อย่างผมเนี่ยผมถือว่าตั้งแต่เกมเปิด ไอ ดี หลักผมเติมแค่ห้าหลักแล้วเผลอๆเลขข้างหน้าจะยังเป็นเลขหนึ่งก็เรียกได้ว่าตั้งแต่เกมเปิดมาเติมหมื่นกว่าบาทอะนะครับแต่ ไอ ดี ของลุงนี่คือเจ็ดหลักอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อ่ะผมน่าจะเจอบิ๊กกุ๊กกุ๊กซึ่งบิ๊กกุ๊กกุ๊กผมว่าบิ๊กกุ๊กก็น่าจะเติมมากกว่าผมอยู่ แต่ก็น่าจะไม่ได้เยอะบิ๊กกุ๊กก็น่าจะยังห้าหลักอยู่นะครับแต่ว่าเอ่อ Ranger ที่เขา อ่ะบิ๊กกุ๊กกุ๊กก็ไม่มีปูนกับป่าเหรอ อ่ะเฮ้ยอย่างงี้โอ้มีโถก็มีอยู่ดีว่าแล้วดูนะอยู่ Master หนึ่งนะครับแล้วก็ลีก bot อันนี้เราให้ความรู้กับเพื่อนๆก่อนเรื่องของลีก bot เนี่ยมันมีมานานมากหลายปีสมัยนั้นนะเคยมีคนมา อยู่ดีๆมาโมโหผมเฉยเลยเพราะว่าเขาพูดถึงเรื่อง bot เพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นระดับลีกตำนานเมื่อหลากหลายปีก่อนนะเขาเขาแบบอยู่บนตำนานเขาเลยบอกว่าเฮ้ยลีกมันจะกระจอกได้ไง bot มันจะกระจอกได้ไงนู่นนี่นั่นครับคือผมบอกแล้วว่ามันเป็นข้อมูลจากเกมโดยตรงเลยจริงๆผมไม่ได้มีปัญหากับเขานะแต่ว่าจากคนดูเขาไปพูดนะเขาก็เลยโมโหแล้วก็พานมาโมโหผมถามว่าลีก bot เนี่ยแต่ละลีกมันจะไม่เหมือนกันเนี่ยตอนแข่งเนี่ยลีกมันเป็นระดับล่างสุด bot จะไม่ใช้ item เลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่พอลีกขยับสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ในกลุ่ม bot ลีกล่างเนี่ยมันก็จะแบ่งนะครับ ทองแดงเนี่ยไม่สู้เลยเงินก็อาจจะแทบไม่สู้เลยพอมาทองปุ๊บก็สู้บ้างนะครับงี่เง่าบ้างอะไรบ้างพอเพชรก็จะตึงขึ้นมาหน่อยพอ Master ก็จะตึงนะครับตำนานก็จะตึงมากกว่านั้นอีกฉะนั้นเนี่ย bot ลีกเนี่ยมันจะมีความโหดที่ไม่เท่ากันแต่มันก็จะเป็นการสุ่มอยู่ดีนะทั้งหมดจะเป็นการสุ่มเพียงแต่ว่าเวลาเจอ bot โหดมากๆเนี่ยยิ่งข้างบนมันจะยิ่งโหดมากๆแต่เดี๋ยวนี้เอาจริง bot ลีกเพชรก็ค่อนข้างตึงมากแล้วด้วย Ranger ที่มีนะฉะนั้นเนี่ยบิ๊กกุ๊กอยู่ มาร์ทหนึ่งเงี้ย อ่ะผมแพ้อยู่แล้วแต่ผมคิดว่าจัดห้าตัวเนี่ยอาจจะแบบว่าพอ พอจับไปได้หน่อยโอ้โหนี่เดนจิเจอแน่ๆเจอแน่ๆคู่นี้เดนจิกับโสมเออเดี๋ยวผมก็ต้องไปวางแผนว่าเฮ้ยจัดทีมยังไงที่แบบว่าพอจะไปสู้ได้แล้วแบบตัวที่เขามีผมก็มีเหมือนกันอ่ะมันก็เหมือนเหมือนกันนะ อ่ะส่วนคลิปเมื่อวานนะครับอ่ะคลิปเมื่อวานขออภัยนิดนึงคืออ่าผมทำคลิปยอไปใช่ไหมแล้วให้เลือกสองความสามารถเนี้ยสรุปเลือกสุดท้ายนะครับไม่ใช่บั๊กนะ มันโดน skill effect อื่นบังนะครับซึ่งจริงๆเรื่องของ skill effect อื่นบังเนี่ยผมรู้ตั้งแต่ เกมมีระบบ skill เข้ามาแล้วเพราะว่า skill เนี่ยมันสามารถที่จะทับซ้อนกันได้เพียงแต่ว่าผมมาเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่าเอฟเฟกของเฮือกสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเอฟเฟกหลักที่มันจะต้องไปทับอันอื่นๆเพราะว่าหลักการของ skill effect เนี่ยพวก skill effect ใหญ่ๆสำคัญสำคัญเนี่ยมันจะต้องไปทับอันอื่นกลายเป็นว่า skill effect ของอื่นๆมาทับเฮือกสุดท้ายเฉยเลยฉะนั้นเนี่ยติดเฮือกนะติดเฮือกตามปกติเพียงแต่ว่าในคลิปบอกไปแล้วว่าพอมันอยู่ในความสามารถเก้าดาวปุ๊บเนี่ยอัตราการติดมันลดน้อยลงเยอะนะครับแล้วก็ระยะเวลาการติดมันมันลดน้อยลงจากเจ็ดเหลือห้าครับแล้วก็สุ่มติดเปอร์เซ็นต์ที่ลดน้อยลงไปดูในคลิปแล้วกันนะครับสรุปก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรนะใช้เฮือกได้นะครับเพียงแต่ว่าเอฟเฟกต์มันไม่ขึ้นเอออันนี้คือไปโดน skill อื่นๆทับเฉยเลย อ่ะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไปไล่เปิดนะครับว่าผมไม่รู้ว่าผมจะต้องเปิดเท่าไหร่วะเนี่ยคือโคโรโบมันก็รออยู่นะอันนี้ผมเน้นก่อนเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่า เน้นเล่นเกมเนี้ยเพราะว่าชอบโคโลโบเรนเจอร์ครับเรื่องของความดังผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่รู้มันเป็นเรื่องงานแข่งเขาไม่ยังไม่บอกเลยเลยนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันคือผมก็คิดว่ามันมันน่าจะเป็น collabo ที่ดังได้เพราะว่าสถิติเนี่ย collabo ของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็ก็ถือว่าดังใช้ได้อยู่แต่ความเก่งเนี่ยไม่ไม่การันตี <laughs> ความเก่งไม่การันตีดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะแบบยังไม่เปิดโคโลโบเรนเจอร์อ่ะ เออผมก็เลยไม่รู้ว่าอาจจะแบ่งเปิดแล้วกันนะในส่วนของตัวมูลกับปะอาจจะมาลุ้นกันว่าจะสามารถเปิดได้หรือเปล่านี่หน้าทีมผมประมาณนี้อ่ะซึ่งอีเวนต์เข้ามาเรียบร้อยนะครับ อ่ะอีเวนต์เนี่ยตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยเกมก็จะมีอยู่หลักๆสี่อีเวนต์นะครับกระดานหมุนยังมีอยู่ตอนแรกผมนึกว่าจะยกเลิกไปแล้วอ่ะซึ่งกระดานหมุนเดี๋ยวผมมาทำ mission กันแล้วกันคือแม้ว่าเกมจะใส่แบบนี้นะตั๋วเจ็ดกับตั๋วหนึ่งเข้ามานะครับแต่ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับวัดดวงวัดดวงเป็นส่วนใหญ่ เออเรียกได้ว่าถ้าถ้ามันจะล็อกลงอ่ะมันก็ลงแต่ถ้าไม่ลงก็ไม่ลงคือในทุกๆรอบเนี่ยมันก็จะมี ไอ ดี ของผมที่ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่กระดานหมุนผมบอกเลยว่าผมไม่เคยได้เลยนะครับผมไม่เคยได้ตั๋วเจ็ดเลยผมไปออกตั๋วหนึ่งเยอะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับไป drop พวกเพชรกิวหรือว่ากบเนี่ยผมว่ามันไปออกพวกนั้นมากกว่าอีเวนต์นะผมไม่ค่อยออกตั๋วออกตั๋วค่อนข้างจะน้อยนะครับอ่าไม่เหมือน อ่า ทอยเต๋านะครับทอยเต๋าอ่ะเพื่อนๆลองมาบอกหน่อยสี่อีเวนต์น่ะกระดานหมุนนะครับบิงโกที่เพิ่งจบไปไม่น่าจะชอบแน่ๆบิงโกนะครับทอยเต๋านะครับแล้วก็ดาวตกนะครับสี่อีเวนต์เนี่ยเพื่อนๆชอบอีเวนต์ไหนมากที่สุดนะครับสำหรับผมเนี่ยตอนเนี้ยอีเวนต์อันดับหนึ่งของผมเนี่ยผมให้เป็นทอยเต่าเลยนะครับด้วยความที่ว่าผมได้ของดีๆเยอะมากถึงไม่ได้กบเก้าดาวเนี่ยตั๋วกาชาสะพัดมากแล้วบางไอดีผมมีตกกระดานพิเศษแล้วไปได้อ่ารูบี้ครับแล้วก็ได้เป็นตั๋ว reset ความสามารถเก้าดาวเนี่ยอยู่ สามสี่ ไอ ดี เลยเรียกได้ว่าเยอะกว่าปกติเยอะมากฉะนั้นเนี่ยผมให้เรื่องของอีเวนต์อ่าทอยเต่าเนี่ยเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับส่วนอันดับที่สองเนี่ยผม ให้เป็นดาวตกนะครับผมให้ผมให้เป็นดาวตกทำไมผมถึงให้เป็นดาวตกเพราะว่าผมได้ตั๋วกาชากับได้กบอัลตร้าเนี่ยจากอีเวนต์เนี้ยค่อนข้างจะเยอะมากๆอ่าแล้วผมไม่ได้หวังติดรางวัลใหญ่นะแม้ว่าจะติดรางวัลใหญ่หลายครั้งอยู่เหมือนกันติดรางวัลใหญ่ก็คือรางวัลที่สามนะคือรางวัลที่สามเนี่ยเราจะเห็นว่ารางวัลที่สามเนี่ยจะค่อนข้างออกออกค่อนข้างจะกระจายใช้คำว่ากระจายมากขึ้นอ่าฉะนั้นเนี่ย ผมเลยให้ดาวตกเนี่ยเป็นอันดับสองอ่ะแต่ว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่ชอบอ่ะเพื่อนๆลองมาจัดอันดับดูนะว่าสี่อีเวนต์เนี่ยชอบอีเวนต์อะไรมากที่สุดครับส่วนอันดับที่สามเนี่ยผมให้เป็นอ่าบิงโกนะผมให้เป็นบิงโกเพราะว่าของผมทุก ไอ ดี เนี่ยบาง ไอ ดี คือผมไม่กดดูโฆษณาเลยนะโฆษณาครั้งหนึ่งผมก็ไม่กดผมคือคือเรียกได้ว่าดองนะครับดองเอาไว้แบบเยอะให้ได้เยอะมากที่สุดเนี่ยแล้วค่อยมาเล่นทีเดียวนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีเหมือนจะมีแค่ ไอ ดี เดียวเท่านั้นที่ไอ้สอง ไอ ดี ของผมอะรอบเนี้ยบิงโกจะมีแค่สอง ไอ ดี เท่านั้นที่อ่าไม่ครบขาดรูเดียวอ่าขาดรูเดียวเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เก็บเก็บน้อยมากๆนะครับคือพลาดหลายวันเนี่ยก็รูเดียวซึ่งรูเดียวไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนมันจะเป็นเหมือนที่ผมจะขาดมันจะเป็น อ่า ขนนกฟีนิกซ์มั้งหรืออะไรประมาณนี้ซึ่งผมไม่ได้ซีเรียสผมไม่ค่อยเปิดได้เกียร์ดีๆอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย อ่าผมก็เลยแบบว่าไม่ได้จำเป็นผมก็เลยให้มาเป็นอันดับสามเพราะว่าบิงโกเนี่ยมันได้ อ่ามันได้ตั๋วกระชาอ่าบิงโกมันได้ตั๋วกระชานะครับมันมันได้กบได้อะไรจากในกระดานเนี่ยค่อนข้างจะเกือบครบก็คือเรียกได้ว่าเลือกง่ายเล่นง่ายนะครับ กระดานหมุนนะครับ ผมไม่ค่อยได้ตั๋วกาชาแต่คราวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูนะผมอันนี้ผมเปลี่ยนดีกว่าว่ะเพราะว่ากระดานหมุนเนี่ยรางวัลมันค่อนข้างจะแจ่มกว่าอ่ะผมให้กระดานหมุนมาเป็นอันดับสามอ่ะผมเปลี่ยนแล้วผมถีบบิงโกเป็นอันดับสี่นะอันดับหนึ่งผมให้เป็นทอยเต๋าเพราะว่าผมได้ของเยอะมากอันดับสองดาวตกเพราะว่าผมภาพรวมเนี่ยเคยติดรางวัลที่สองก็เคยติดมาแล้วใน ไอ ดี หกนะครับรางวัลที่สามนี่คือได้ค่อนข้างจะบ่อยมากแล้วนะครับ อ่าส่วนบิงโกถีบไปเป็นอันดับสุดท้ายแล้วกันที่ผมให้กระดานหมุนเพราะว่า รอบเนี้ย รางวัล mission สุดท้าย นี่มันมีตั๋วปลุกพลังอีกครั้งครับก็คือตั๋ว reset ความสามารถเก้าดาวเพียงแต่ว่าเฮ้ยมันต้องเล่นค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะอ่ะกิจกรรมกี่วัน กิจกรรมหนึ่งเดือนครับกิจกรรมหนึ่งเดือนนะครับในหนึ่งวันเนี่ยเราจะทำสี่ภารกิจหนึ่งเดือนก็หนึ่งร้อยยี่สิบโอ้โหพลาดได้น้อยอยู่เหมือนกันว่ะเรียกได้ว่าพลาดได้แค่สามวันเท่านั้น โอ้โหผมว่าผมน่าจะอดแล้วล่ะอาจจะมีแค่บาง ไอ ดี เนี่ยถึงแน่ๆแต่บาง ไอ ดี ก็จะไม่ถึงเดี๋ยวผมก็จะไปดูนะ ไอ ดี ที่ผมมีตั๋ว reset ความสามารถเก้าดาวเยอะๆเนี่ยก็อาจจะแบบว่าเล่นไม่ถึงเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาการเล่นมันเอ่อค่อนข้างจะลดน้อยลงนะครับ อันเดี๋ยวลองไปหมุนกันดูนะครับว่ามันจะออกตามที่บอกไหมนะครับ อ่ะอีเวนต์ตรงนี้นะคือทำง่ายๆครับทำง่ายๆเลยนี่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ออกเลยครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย อ่าฉะนั้นเนี่ยผมจัดอันดับแบบนี้แล้ว ก็คืออันดับหนึ่งนะ ทอยเต๋าอันดับสองดาวตกครับอันดับสามเป็นอ่ากระดานหมุนครับแล้วก็อันดับสี่เป็นบิงโกเพราะว่าเหมือนบิงโกมันได้แหละแต่ว่ามันก็ได้น้อยที่สุดอ่ะเดี๋ยวเล่น พี วี พี กันสามรอบจริง พี วี พี ตีเพื่อนก็ได้นะ ซึ่งตรงนี้ ผมเห็นมีน้องๆหลายคนแล้วหรือบางคนเล่นมานานก็จริงนะครับ เขาก็อาจจะยังไม่เคยรู้นะครับว่า พี วี พี เนี่ยถ้าในหนึ่งสัปดาห์เราไม่ได้ตีจริงเลยหรือเราไม่ได้ตีในเกมจริงเลยเนี่ยแม้แต่ครั้งเดียวหรือตีไม่ถึงสามครั้งเนี่ยเราจะไม่ได้ Ruby พี วี พี นะครับคือบางคนคือเรียกได้ว่าตีเพื่อนทั้งสัปดาห์เลย เออมีเยอะนะครับ <coughs> ที่แบบว่าโอ้โหด่าเกมอย่างโดยอย่างที่บอกว่าโดยที่เขาไม่รู้เหตุผลว่าทำไมถึงไม่ได้นะครับเพราะว่า พี วี พี เนี่ยบางคนเขาไปตีเพื่อนคือเรียกได้ว่ารีบทำภารกิจรวดเร็วอ่าพอทำภารกิจรวดเร็วปุ๊บเนี่ย พอทำภารกิจรวดเร็วปุ๊บเนี่ยก็ใช้เป็นแบบตีเพื่อนก็คือเข้าไปตีเพื่อนแล้วก็กดออกเลยเพื่อแบบทำภารกิจอย่างเดียว ปรากฏว่าจบรอบไม่ได้รูบี้ด่าเกมครับด่าเลยครับด่ากระจุยกระจายเลยครับว่าโหเกมหมาเกมกากนู่นนี่นั่นไม่ดูแลผู้เล่นครับหรือแม้กระทั่งตอนอ่า จี จี เข้าไม่ได้ทำไมเกมไม่ชดเชยเลยทำไมเกมไม่จัดจัดการอันนี้ผมบอกแล้วว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากเกมครับปัญหาเรื่องเกิดจากระบบนะครับที่เราบอกไปแล้วว่าถ้าสมมติปัญหาเกิดกับไลน์เนี่ย เกมชดเชยแน่นอนแล้วเกมต้องรีบแก้ไขแน่นอนนะครับแต่พอมาเป็น จี จี ปุ๊บเนี่ยบางคนเขาเข้าได้ปกติคือด้วยปัญหานะคือด้วยปัญหามันคือว่า จี จี เนี่ยบางคนเขาเข้าได้ตามปกติเลยไม่ใช่ว่าเข้าไม่ได้แต่บางคนคือเรียกได้ว่าเขาจะไม่รู้วิธีว่าแบบเอ้ยมันต้องไปแก้ไงหรือจะแบบต้องเปลี่ยนอุปกรณ์หรืออะไรประมาณนี้หรือว่ามันเป็นที่ <coughs> มือถือเราอะ <coughs> ว่ามันบังเอิญมันมีปัญหากับแพทซึ่งปัญหาเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้ว ดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ชดเชยนะครับอย่างเงี้ยก็ไปไปด่าเห็นไม่ด่าเกมกระจุยกระจายนะซึ่งซึ่งก็ไม่ผิดแหละประมาณว่าคนเขาไม่รู้อะว่ามันเป็นแบบนั้น เออดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน ก็โทษเกมไว้ก่อนเพราะเราก็ไม่รู้นะบางคนคือไม่รู้จริงก็ไม่ผิดนะ พี วี พี มันต้องตี พี วี พี จริงนะครับสามครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราถึงจะได้รูบี้นะครับอ่าจากการแข่งขัน พี วี พี แต่อย่างที่บอกแหละว่าหลังๆอ่ะคือ อีเวนต์มันเยอะแล้วคนแบบว่าเวลาเล่นก็ค่อนข้างจะน้อยก็ใช้การตีเพื่อนกันนะครับอย่างของผมเนี่ยผมจะ อ่า ตี พี วี พี ก่อนเลยอ่ะในช่วงต้นต้นสัปดาห์เพราะว่าบอทมันจะเป็นลีกล่างๆอยู่ใช่ไหมพอบอทเป็นลีกล่างๆปุ๊บเนี่ยมันก็เล่นง่ายจะได้จบไวจะได้จบเกมไวๆนะครับหลังจากนั้นปุ๊บผมก็ตีเพื่อนอย่างเดียวละ อ่าแล้วก็ไปรับ Ruby พี วี พี อาจารย์ตรงนี้นะเพื่อนๆบางคนที่ไม่ได้คือคนที่แบบไม่ได้ Ruby จาก พี วี พี จริงๆเนี่ยอาจจะมีบ้างคือบั๊กในเกมเนี่ย <coughs> บางทีเนี่ยอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันเจอปัญหาโดยตรงเนี่ย <coughs> มันเกิดขึ้นได้นะผมจะว่ามันเกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ต้องแจ้งเกมบางเรื่องมันต้องแจ้งเกมจริงๆเพราะว่าแบบอาจจะเป็นเคสแบบหนึ่งในหมื่นอย่างเงี้ยแบบเอ้ยทำไมเราเจออยู่คนเดียววะเกมเขาไม่รู้ครับเกมเขาต้องแบบว่าเข้ามาเช็คใน ไอ ดี ของเรา อ่าฉะนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องการแจ้งเกมนะอ่ะเพื่อนๆนะมีปัญหาอะไรฟีดบง feedback ทุกอย่างครับสามารถที่จะแจ้งเกมได้หมดเลย นี่หมึกบินดูของผมเนี่ย <coughs> เอฟเฟกต์ขึ้นนะเรื่องสุดท้ายเนี่ยของผมมันขึ้น เออของผมว่ามันไม่เคยโดนทับนะครับก็เลย เรียกได้ว่าผมก็เลยไม่เคยเห็นมาก่อนนะอ่ะเดี๋ยวไว้หมุนกันมากระดานหมุนดูสิ มันเกลืออยู่แล้วล่ะ แต่ดูว่าจะแบบออกตัวการช้าให้เห็นบ้างไหม สี่รอบ อ่ะไปหมุนไงครับใครจะดองก็ได้นะเพราะว่ากิจกรรมเป็นเดือนนะครับ <coughs> เนี่ยอย่างที่บอกออกแต่อย่างเงี้ยไม่ขนก็เพชรกิวก็กบนะครับซึ่งกบมันเป็นกบธรรมดาแบบทั่วๆไปเลย อ๋ออ่ะส่วนอีเวนต์อีกอันนึงคือร้านค้าอีเวนต์นะคือร้านค้าอีเวนต์ผมจะไม่จัดเป็นอีเวนต์นะ ร้านค้าอีเวนต์ผมไม่จัดเป็นอีเวนต์นะครับเพราะว่าผมว่าคนน่าจะชอบเยอะมากๆอยู่แล้ว อันนี้คือเป็นกิจกรรมที่ <coughs> จริงๆมันก็นับเป็นห้า กิจกรรมเนาะ อันนี้ถ้าสมมติผมจัดรวมเข้าไปหมดเลยสมมุติว่าถ้าผมจัดรวมเข้าไปหมดเลยนะห้าอีเวนต์ครับก็คือมีร้านค้าอีเวนต์ด้วย เอ่อในปีปีนึงผมบอกก่อนนะว่าตรงเนี้ยผมไม่รู้เลยนะครับในแต่ละปีเนี่ยว่าเขาจะยัดมาตอนไหนเขาจะสลับอะไรตอนไหนครับแต่ว่ากลางเดือนหน้าเนี่ยมีโอกาสสูงปรี๊ดเลยที่จะต้องมีกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งครับแต่ผมคิดว่าตาม step จะเป็นดาวตกและดาวตกจะไปทุบในตอนครบรอบสิบสองปีเกม LINE Rangers ในเดือนมีนาคมฉะนั้นเนี่ยกุมภาพันธ์ช่วงกลางเดือนเนี่ยคิดว่าน่าจะมีอีเวนต์ดาวตกเข้ามานะครับอ่าก็ประมาณนี้อ่ะร้านค้าอีเวนต์อ่ะสมมติว่าผมจัดอันดับแบบนี้ด้วยร้านค้าอีเวนต์ผมแลกไปหมดแล้ว เรียกได้ว่าเหลือเหลือของย่อยๆเนี่ยใครไม่ชอบอะไรก็ก็ก็แลกนะครับหรือว่าถ้าไม่ชอบนะครับสมมติว่าแลกของใหญ่ไปหมดแล้วนะนะครับแล้วเหลือนะครับ rune เนี่ยบางคนอาจจะแบบว่าพี่ผมไม่เอาไปย่อยได้ไหมได้นะครับอย่างเงี้ยสมมติว่าผมสามร้อยสี่สิบเงี้ยเฮ้ยเยอะนะถือว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นกบอัลต้าได้หลายตัวแบบเนี้ยบางคนอาจจะเลือกไปย่อยทิ้งเมื่อเราแลกของใหญ่ไปครบแล้วเนี่ยอันนี้ก็โอเคนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าจัดเป็นห้ากิจกรรมนะห้ากิจกรรม อันดับหนึ่งเนี่ยผมให้เป็นร้านค้าอีเวนต์เพราะร้านค้าอีเวนต์นี่โคตรง่ายเลยแล้วของนี่คือโคตรดีเลยตั๋วกาชา ruby นะครับ กบเก้าดาวนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยผมให้ร้านค้าอีเวนต์เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่ากบเก้าดาวเนี่ยจะได้ง่ายนะสมมุติว่าเอาร้านค้าอีเวนต์เข้ามานะอันดับสองก็เหมือนเดิมผมให้เป็นทอยเต๋านะครับ อันดับสองเป็นทอยเต๋าเพราะว่าออกมาครั้งเดียวเนี่ยผมทุกๆ ไอ ดี คือเรียกได้ว่าโอ้โหอย่างน้อยๆก็ตั๋วกาชา สะพัดจริงๆนะครับแล้วก็ได้ตั๋ว reset ความสามารถเก้าดาวเนี่ยผมก็เลยมองว่าเฮ้ยค่อนข้างจะโอเคอยู่เหมือนกันอันดับสามเนี่ยผมให้เป็นดาวตกเพราะว่าผมติดรางวัลที่สามบ่อยมากแล้วก็มีติดรางวัลที่สองแล้วก็ ไอ ดี ที่ไม่ได้เนี่ยก็ยังได้ตั๋วกาชาหรือว่าอย่างน้อยก็ได้กบ ultra เนี่ยเยอะค่อนข้างจะหลายตัวอยู่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยอันดับสามส่วนตัวนะผมให้เป็นดาวตกนะผมมองในเรื่องของการเก็บแล้วก็การลุ้นอย่างดาวตกบางคนบอกว่าเก็บแค่แบบค้อนน้อยๆได้รางวัลดีอันนี้มันก็คือถือว่าเป็นโชคของเขาไปนะผมบอกไปแล้วครับว่ามันไม่เกี่ยวว่าจะเก็บมากเก็บน้อยยังไงเนี่ยมันก็เป็นการสุ่มการลุ้นอยู่ดีครับส่วนอันดับที่สี่เนี่ยผมให้เป็นกระดานหมุนแล้วกันก็คือที่เพิ่งเข้ามาเพราะว่ามันได้ตั๋ว reset เก้าดาวนะครับแม้ว่าจะได้ยากเนี่ยแต่อย่างน้อยก็ยังได้นะครับของค่อนข้างจะจำเป็นครับแล้วก็ถูกถีบถูกถีบไปเป็นอันดับบ๊วยแล้วก็คือบิงโกครับคือบิงโกเนี่ยแม้ว่าผมจะได้ครบแต่ว่าของรางวัลเนี่ยภาพรวมมันยังค่อนข้างจะดูน้อยๆไปหน่อยนะเพราะว่าตกกระชารวมน่าจะประมาณสักสิบสามใบมั้งประมาณนี้เหมือนจะเป็นห้า สาม สอง สามอะไรประมาณนี้ก็สิบกว่าใบนะครับที่เหลือก็อื่นๆนะอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงสำหรับห้ากิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ถ้าต้องเลือกตัดกิจกรรมใดออกไปกิจกรรมหนึ่งเออเพื่อนๆจะจะตัดกิจกรรมอะไรออกไปนะครับจัดอันดับให้หน่อยนะร้านค้าอีเวนต์นะครับทอยเต๋าดาวตกกระดานหมุนแล้วก็บิงโกนะครับปีนี้น่าจะได้เห็นครบหมดทุกอย่างแหละเพียงแต่ว่าอะไรจะมาตอนไหนเดี๋ยวเราติดตามดูแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ก็ตามที่เห็นนะว่ากระดานหมุนนะครับก็ได้อยู่เท่านี้ วนไปวนมาอยู่ที่เดิมนะครับขนนกนะครับกบเขียวนะครับ กบอาจจะออกกบแดงบ้างนะครับออกเพชรกิวตัวกาชาสี่ครั้งวันแรกไม่ออกเลยอ่ะใครออกเจ็ดมั่งมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยและกิจกรรมลองจัดหน่อยสิผมจะได้ลอง feedback กับเกมดูว่ากิจกรรมพวกนี้เพื่อนๆชอบกิจกรรมอะไรกันอ่ะโอเควันนี้ประมาณนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ